เดี๋ยวจะเครียดท่านผู้ชม ขออนุญาตช่วยประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะ สำหรับท่านที่รักสุนัข วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
วันเสาร์หน้าค่ะ
เสาร์หน้า แปดโมงเช้า จะมีการประมูลสุนัขทหารที่ไม่ผ่านเกณฑ์ หมายถึงไปผ่านการฝึกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ถึงเวลาคัดเลือกเข้ารับราชการทหารไม่ผ่านเกณฑ์
ค่ะ
โดยจะจัดประมูลกันที่ปากช่องโคราช
ศูนย์การสุนัขทหารที่ปากช่องโคราชค่ะ
รอบนี้เนี่ยมีสุนัขซึ่งผ่านการฝึกฝนแล้ว เพียงแต่ไม่ผ่านเกณฑ์คัดเลือก
ห้า
เข้ารับราชการทหาร
ห้าสิบสี่ ตัวค่ะ
ประกอบด้วยสายพันธุ์
ลาบราดอร์ เยอรมันเชพเพิร์ด แล้วก็มาลีนอยส์ค่ะ
ห้าสิบสี่ ตัว
ค่ะ
ปานประกาศที่ว่านี้ แจ้งนะครับว่าอยากได้คนที่พร้อม ที่อยากจะดูแลรักพวกเขาจริงๆไปประมูล ใครไม่พร้อมแนะนำไม่แนะนำให้ประมูลเพราะจะไม่ดีต่อใครเลยท่านผู้ชมเอ้าเราก็แจ้งให้ทราบแบบนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวนักข่าวต้องไปสำรวจตรวจสอบเลย อยากจะรู้แล้วเกินสุนัขที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่ว่านี้ห้าสิบสี่ตัวเพื่อเตรียมการประมูล ได้ได้ทราบเมื่อวานไปถ่ายไม่ทัน
อืมค่ะ
ไม่อย่างนั้น ท่านผู้ชมจะได้เห็นเลย อย่างน้อยหน่วยก้านต้องมี
ใช่
อ่า
ใช่
และอาจจะได้ถามไถ่กันด้วยอะไรที่ทำให้ผ่านเกณฑ์อ่ะไม่ผ่าน
ค่ะ
หรือจะเป็นเพราะอัตรากำลังมีจำกัด
เออ <chuckles>